ต่อไปค่ะ สรรพนามบุรุษที่สามนะคะ คือสรรพนามที่ใช้แทนคนที่ถูกกล่าวถึงเป็นบุคคลที่สาม จะอยู่ในบทสนทนาหรือไม่อยู่ก็ได้นะคะ มาดู มาดูกันเลย สรรพนามบุรุษที่สามมีอะไรกันบ้างนะคะ คำแรกก็คือ he หรือตัว he he แปลว่าเขา ใช้กับผู้ชายนะคะ she หรือ S H E she หมายถึงเธอ รอน ใช้กับผู้หญิง it แปลว่ามันนะคะ จะใช้กับสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ก็ได้ และสุดท้ายค่ะ they ก็คือพวกเขานะคะ ซึ่ง they เนี่ยจะใช้แทนจำนวนที่มีมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป อาจจะเป็นสิ่งของหลายอย่าง คนหลายคน สัตว์หลายตัวก็ได้ โดยคำทั้งหมดนี้จะใช้คำว่า they นะคะ มาดูรูปแบบกันค่ะ ตัวอย่างการใช้คำสรรพนามบุรุษที่สามกันเลยเนาะ อ่า อันแรกนะคะ เป็นสถานีตำรวจใช่ไหมคะ ฉะนั้นมาดูค่ะ อืม อ่ะ ประโยคครูต้าให้มาสองประโยคนะคะ ก็คือ He is a policeman. He is a policeman. ประโยคที่สอง He works in police station. He works in police station. ทั้งสองประโยคนี้นะคะ หมายความว่าเขาคือตำรวจนะคะ แล้วก็เขาทำงานอยู่ในสถานีตำรวจนะคะ อ่า ก็จะใช้กับผู้ชายนั่นเอง he นะคะ หรือตัวอย่างที่สอง He is a doctor. He is a doctor. He works in hospital. He works in hospital. เขาคือคุณหมอนะคะ เขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล Hospital ก็คือโรงพยาบาลนะคะ ต่อไปค่ะ คำสรรพนามต่อไปก็คือคำว่า she นะคะ she อ่า ผู้หญิงคนนี้เขาทำอาชีพอะไรเอ่ย อ่า เรามาดูกันค่ะ She is a nurse. She is a nurse. She works in hospital. She works in hospital. นะคะแปลว่า เธอคนนี้คือนางพยาบาลนะคะ และก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ She สองคำนี้ก็หมายถึงพยาบาลคนนี้นั่นเอง ต่อไปค่ะ มีคนสองคนใช่ไหมคะ แต่ว่ามาดูประโยคค่ะ She is a dentist. She is a dentist. She works in hospital. She works in hospital. แปลนะคะก็คือ เธอคือหมอฟันนะคะ เธอคือหมอฟัน เธอทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะอ่ะรูปต่อไปค่ะ เป็นรูปของหมีขั้วโลกใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูค่ะ It is a polar bear. It is a polar bear. It lives in the north.